สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนค่ะต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงกับ KungChae นะคะเรามาอัปเดตดวงชะตาประจำนะคะ เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะคะ สวัสดีปีใหม่ ชาวราศีมีนทุกๆท่านด้วยนะคะ โอเค เรามาอัปเดตดวงชะตากันนะในเดือนมกราคมนี้ชาวราศีมีนดวงของคุณนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ในภาพพื้นดวงกันก่อนเลยนะคะ ชาวราศีมีนในช่วงปีนี้นะคะ คุณโดดเด่นมากเรื่องของผู้ใหญ่ที่จะเข้ามาอุปถัมภ์นะนะคะ จะมีลักษณะผู้ใหญ่ที่เข้ามาอุปถัมภ์ให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนเลย ซึ่งผู้ใหญ่ที่มาอุปถัมภ์ในหน้าที่นี้ทำให้คุณเห็นความสำเร็จด้วย การเปลี่ยนแปลงของชาวราศีมีนโดดเด่นมากๆนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงมีการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ซึ่งการเริ่มต้นใหม่ของคุณค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่คุณจะมีความสุขกับการที่ได้เริ่มได้ทำตรงนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากนะคะ บางท่านบางคนได้เปลี่ยนแปลงไปอยู่ในองค์กรที่ใหญ่กว่า ได้ใช้ความรู้ความสามารถนะคะ ประสบการณ์ที่คุณมีมากขึ้นนะ ในภาพปัจจุบันคุณอาจจะเบื่อหน่ายกับสิ่งที่อยู่สิ่งที่เป็นนะคะ แต่เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงให้คุณได้ชุ่มชื่นหัวใจกันแล้วล่ะนะ มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่คุณจะรู้สึกพึงพอใจนะ เปลี่ยนแปลงที่ดีเด่นสุดๆก็คงเรื่องคนอุปถัมภ์จริงๆ ซึ่งคนที่อุปถัมภ์ในหน้าที่นี้นะคะ เป็นคนที่ หนึ่งคนไกลนะคะ สองคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่ามากๆ คนที่มีอำนาจ มีอิทธิพล หรือนะคะ คนที่มีเงิน <laughs> ก็เป็นได้นะ เข้ามาอุปถัมภ์คุณคุณชาวราศีมีนในช่วงเดือนนี้เด่นมาก ส่วนบุคคลที่ควรระวังน่าจะเป็นคนธาตุไฟนะ คนที่เกิดราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ อ่า มากับ The Devil เลยนะ อาจจะเข้ามานะทำอะไรลับหลังหรือสร้างปัญหาอะไรบางอย่างให้เกิดความวุ่นวายในเรื่องของการงาน สิ่งที่ระวังได้ก็คือความรอบคอบและระมัดระวังนั่นเองนะคะ ไพ่รับมีดเนาะ เราระมัดระวังมีดไม่บาดมือนะคะ ทำอะไรด้วยความชัดเจน ทำอะไรด้วยความระมัดระวัง ในเรื่องของการงานก็โอเคแล้วนะ จะลดเรื่องความเสียหายจากคนธาตุไฟได้ ช่วงนี้สู้ๆค่ะ ใครที่กำลังมองหางานใหม่อยากจะเริ่มต้นงานใหม่นะ คุณได้ไพ่ Chariot นะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องพยายามมากหน่อย การแข่งขันสูงค่ะสำหรับชาวราศีมีน แต่คุณมาเหนือมาวินกว่าคนอื่นนะ เพราะฉะนั้นขอให้มีความมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็พยายามยังไงคุณจะได้เริ่มในสิ่งที่คุณอยากจะทำ คุณจะได้เปลี่ยนแปลงในลักษณะที่คุณต้องการ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อย่างที่บอกอาจจะเป็น offer จากผู้ใหญ่นะคะหรือมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือให้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้สำเร็จและเป็นไปด้วยดีได้เลยนะคะสำหรับชาวราศีมีนค่ะ ในภาพการเงินกันบ้าง การเงินชาวราศีมีนนะ เขาบอกว่าคุณโดดเด่นเรื่องทรัพย์สินชิ้นใหญ่มากๆเลยนะคะ เดือนนี้หลายๆท่านอาจจะมีการซื้อรถบ้านที่ดินนะ หรือซื้อขาย อาจจะมีการขายบ้านขายรถซื้อบ้านซื้อรถอะไรบางอย่าง ซึ่งจะทำสำเร็จได้ในช่วงเดือนนี้ ถ้าคิดว่าจะทำธุรกรรมเกี่ยวกับด้านนี้คุณทำได้ในช่วงเดือนนี้ค่ะนะ แล้วก็เรื่องการเงินเด่นเรื่องคนช่วยเหลือด้วยนะ เรื่องผู้ใหญ่นี่แหละ ผู้ใหญ่เด่นมากจริงนะ จะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือ ไม่ว่าการงานหรือแม้กระทั่งการเงินของเรานะ ในภาพรวมสิ้นปีก็เริ่มเริ่มจะมีเงินนิ่งๆให้เก็บละนะคะ ใครที่มีปัญหาเครียดเครียดนะ มีความเครียด มีความกังวลเรื่องการเงิน เดี๋ยวคุณจะรู้ทิศทางทางการเงินที่ชัดเจนขึ้นนะ มันมีการได้เริ่มได้ทำอะไรนะคะ ทำให้ มีรายได้อะไรเข้ามา ทำให้เราเห็นโฟกัสเรื่องของการเงินชัดเจนมากขึ้นนะ เรื่องการเดินทางเด่นนะคะ ชาวราศีมีน บางท่านบางคนได้เดินทางในช่วงเดือนนี้ด้วย ซึ่งการเดินทางก็นิดนึง อาจจะมีเรื่องให้หงุดหงิดบ้าง แล้วก็เดินทางปลอดภัยสำเร็จดีไม่น่าจะมีปัญหานะคะ โอเค ในมุมของการเงิน อืม เดียดโดดเด่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือหนึ่งเหรียญนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สินของมีค่าหรือเงินก้อนเล็กๆจากคนธาตุไฟด้วย ผู้หญิงธาตุไฟคนที่เกิดราศีเมษสิงห์ธนูซึ่งเป็นคนที่คุณรักหรือเขารักคุณนี่แหละ เขาจะให้ของมีค่านะคะกับคุณได้นะ หรือให้เงินก้อนนะคะ อ่า ประมาณนึงนะให้กับชาวราศีมีนนะคะ ส่วนในภาพของโชคลาภค่ะ โชคลาภชาวราศีมีนโดดเด่นไหมคะ ให้ไพ่ช่วยดูซิ เรื่องของโชคลาภเอาจริงๆนิดหน่อยนะคะ เป็นไพ่แค่หยอดกระปุกเท่านั้นเองอ่ะจะมีเงินได้ค่าขนมนิดหน่อยเข้ามาจากโชคลาภอย่างไม่คาดคิดได้นะคะอ่าจะใช้ตัวเลขอะไรใช้ตัวเลขเกี่ยวกับ เซนส์เรานี่แหละนะ เซนส์สัญชาตญาณฝันคิดเห็นอะไร ใช้เป็นตัวเลขในการเสี่ยงโชคนะคะ ได้ได้เงินนิดหน่อยก็โอเค ในมุมความรักกันบ้าง ความรักของคนโสดค่ะคนโสดชาวราศีมีนนะ เดือนนี้มีความคิดเยอะ คิดเยอะหมายถึงค่อนข้างจะเลือก แล้วก็สแกนคนมากหน่อยกับคนที่เข้ามา แต่จะมีคนเข้ามานะคะ มีทั้งคนไกล คนไกลเด่นมากนะ คนไกลแนวคู่อุปถัมภ์ คนไกลคนนี้มีเสน่ห์มากด้วย เป็นคนไกลที่เข้ามาใหม่ในชีวิตเลย อืม เข้ามาสามารถช่วยเหลือ support คุณได้ เป็นคนที่มีเสน่ห์ อาจเป็นคนที่โสดมานาน หรือบางท่านอาจจะเจอลักษณะคนที่เป็นม่ายก็ได้นะคะ แต่คนไกลมีอิทธิพลมากนะ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ได้สูงมากๆด้วยนะคะ ซึ่งนะ ตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลาเนาะในการเรียนรู้ศึกษาดูใจกันหน่อย แต่ผมว่าคนนี้ถือว่าโอเคเลยนะ อ่า ใครที่ยังไม่เปิดใจนะ สามารถเปิดใจให้กับคนไกลได้นะคะ ปัญหานิดหน่อยอ่ะ ปัญหาก็คือแบบ อาจจะเป็นเรื่องระยะทาง เรื่องอะไรบางเรื่องความต่าง ความต่างนะคะของคุณกับเขาก็ได้ ซึ่งเราก็ต้องดูแลเอง ดูแลตัวเองในบางเรื่องบางอย่าง แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะดูแลเราดีค่อนข้างดีเลยนะ คนนี้นะ จริงๆมีคนเข้ามามากมาย แต่คนนี้เด่นสุดละก็คือคนไกล คนไกลหรือคนที่มีความต่าง อายุต่างนะคะ หรือว่าอายุมากกว่าเราเยอะ เด็กกว่าเราเยอะ แต่เขาดูแลคุณดีจริงๆนะ แต่บางเรื่องที่เขาดูแลไม่ได้เราก็ดูแลตัวเองไม่ต้องหน่อยหรือว่าคิดมากนะคะ ค่ะสำหรับความรักของคนที่มีคู่แล้วค่ะ คนที่มีคู่แล้วในช่วงเดือนนี้ ช่วงเดือนนี้เป็นช่วงดูแลกันละกันนะ คุณต้องหันมาใส่ใจสนใจคนรักดูแลกันละกัน โอเค คนรักเรามีปัญหาอะไรไหม เราก็ต้องช่วยเหลือกัน support กันนะคะ เขา support เรา เรา support เขานะคะ ให้ความรักความสัมพันธ์มันเป็นไปได้ดี แต่อย่า support จนดูเหมือนกับควบคุม control เขาเกินไป อย่าไปควบคุม control คนรักมากเกินไปในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะทำให้มีความเบื่อหน่ายหรือห่างๆกันไปได้อ่ะเอาแค่ดูแลใส่ใจช่วยเหลือนะคะคือดี แต่ถ้าเข้าไปเยอะมากจนเกินไปก็อาจจะทำให้หันหลังให้กัน แล้วก็มีการหมางเมินกันเกิดขึ้นได้ในเดือนนี้ หลายๆท่านหลายๆคนว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางกับคนรักด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะ จริงๆอีกในนึงนะ ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือจากคนรักเดือนนี้คุณสามารถบอกหรือร้องขอขอความช่วยเหลือจากเขาแล้วว่าเขาช่วยคุณได้นะคะ โอเคค่ะ ในมุมของสุขภาพของชาวราศีมีน ชาวราศีมีนระวังปัญหาเรื่องหลังนะคะ เดือนนี้นะ มีอาการเจ็บปวดนะคะ เกี่ยวกับหลัง มีปัญหาเกี่ยวกับหลังนะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าหน้า หน้าเราอาจจะเป็นสิวเป็นฝ้า เป็น เป็นผื่นแพ้หรืออะไรต่างๆเกี่ยวกับใบหน้าของเรา เพราะฉะนั้นท่านผู้หญิงคุณผู้หญิงทั้งหลายใช้เครื่องสำอางอะไรในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับอาการแพ้นะ อาจจะมีการแพ้เครื่องสำอางแพ้อะไรบางอย่างได้นะคะ คุณผู้ชายก็ระมัดระวังด้วยนิดนึงเล็กๆน้อยๆค่ะนะไม่เห็นปัญหาหนักๆใหญ่ๆถึงขั้นผ่าตัดไม่มีนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำอยากบอกอยากเตือนชาวราศีมีนค่ะ ชาวราศีมีนคะคนธาตุน้ำก็เด่นนะธาตุน้ำคือชาวราศีมีนกรกฎพิจิกเนี่ยเขาสามารถที่จะเข้ามาเสริมนะคะให้คุณสำเร็จในสิ่งที่คาดหวังและตั้งใจเนี่ยเป็นการที่อย่างที่บอกว่าไงดีอ่าคนที่เข้ามาร่วมมือกัน support การทำอะไรด้วยกันเนี่ยจะเข้ากันได้ดีจริงๆเลยอ่ะก็จะเป็นคนราธาตุน้ำนะคะในช่วงเดือนนี้อ่ามีความเข้าอกเข้าใจกันมีความ เข้าขาเข้าคู่กันได้ดีแล้วก็เสริม support กันดีให้เห็นความสำเร็จได้ด้วยนะมีไพ่ความสำเร็จขึ้นมาถึงสองใบเลยสำหรับชาวธาตุน้ำเน้นว่าเป็นผู้หญิงนะคะลักษณะผู้หญิงธาตุน้ำเด่นมากนะโอเค ในบทสรุปภาพรวมที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่มเติมนะมีความสำเร็จเกิดขึ้นแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเดือนมกราคมนี้คุณคิดจะทำธุรกรรมคิดจะทำอะไรอ่ะความสำเร็จเกิดขึ้นได้ไม่ยากไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย <laughs> เพราะจะมีอุปสรรคนิดหน่อยเรียกว่านิดหน่อยนะคะที่เข้ามาแบบอาจจะสะดุดติดขัดบ้างแต่คุณจะทำให้มัน success สำเร็จมีปัญหาอะไรในช่วงนี้ก็แก้ไขกันไปนะคะคุณสามารถแก้ไขจัดการได้ด้วยตัวเองเรื่องที่ต้องระวังอย่างที่บอกระวังหลังนิดนึงที่บอกไปแล้วในช่วงต้นนะคะความสำเร็จคือชัดมากนะเดือนนี้ทำอะไรตั้งใจพยายามนะคะมุ่งมั่น มีความสำเร็จให้เห็นอยากจะได้งานใหม่พยายามหาต้องลงมือความสำเร็จเบื้องต้นเนี่ยมันเกิดจากตัวคุณเองที่คุณต้องลงมือทำและพยายามทำแล้วมันจะสำเร็จนะคะอ่าเรื่องคนช่วยเหลือ support ก็จะเป็นตัวที่เข้ามาเสริมเข้ามาเท่านั้นเองปัญหาอะไรไม่ต้องถึงมือคนอื่นเลยเราจัดการแก้ไขได้แล้วก็ระวังหลังหน่อยนิดนึงนะคะก็โอเคแล้ว โอเคค่ะ ดูเรื่องของการทำบุญกันบ้างนะทำบุญเสริมดวงอย่างไรนะคะให้เฮงให้ปังนะให้อุปสรรคหายราบรื่นได้ดีได้ไหมนะคะให้ไพ่ช่วยแนะนำเรื่องการทำบุญในช่วงเดือนนี้ค่ะ การทำบุญในช่วงเดือนนี้ จริงๆก็อยากให้เน้นเรื่องของการทำทานนะคะนะเรื่องของการทำทานนะคะช่วยให้เรื่องของการติดขัดอุปสรรคปัญหาราบรื่นขึ้นเรื่องของการถวายเทียนหรือแสงสว่างนะคะช่วยเพิ่มเรื่องของความสำเร็จนะคะชี้ทางสว่างให้มีแสงนำทางของชีวิตนะคะได้ดีนะโอเคเลยมากๆถ้าใครมีห้องพระนะคะที่บ้านก็ควรจะเปิดให้มีแสงสว่างเข้าไว้ก็จะดีมากๆด้วยนะคะขอบคุณชาวราศีมีนมากๆที่รับฟังคลิปนี้ค่ะหวังว่าเป็นประโยชน์และ guideline นะคะให้กับชาวราศีมีนได้นะค่ะชอบถูกใจก็กดไลค์ให้กันด้วยแล้วก็อยากดูแบบเจาะลึกส่วนตัวก็ add Line มาคุยกันนะคะมีคำถามแบบเจาะลึกอะไรก็ให้ไพ่ช่วยแนะนำ guideline ให้ได้นะคะขอให้ชาวราศีมีนโชคดีตลอดทั้งปีปีนี้เลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ ที่ติดตามรับชม channel ดูดวงกับ KungChae นะคะ อย่าลืมกด subscribe เนี่ยที่ปุ่มด้านล่างนี้นะ แล้วก็อย่าลืมที่จะเข้าไปดู playlist ด้วยนะคะก็จะมีคลิปต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pick a Card หรือว่าคลิปตามราศีให้ดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย